ผลที่เลือกใช้ step up ในลำโพงบลูทูธ1เลยคือการเพิ่มแรงดันไฟนะครับให้เพียงพอกับ แอมป์ที่เราใช้ เพราะส่วนใหญ่ แบตเตอรี่ที่เลือกใช้จะเป็น 12 โวลต์แต่ว่าแอมป์จิ๋วพวกนี้บางรุ่นมันใช้ไฟ 15 โวลต์ขึ้นไป และข้อ 2 ก็คือเมื่อไฟมันสูงขึ้นใช่ไหมแรงดันสูงขึ้นเสียงก็ดังขึ้น ความคมชัด ความอิ่มของการขับออกมาของแอมป์ก็มากขึ้น และข้อ 3 เพื่อรักษาปริมาตรของตู้ลำโพงนะครับ เพราะว่า ถ้าเราต้องการใช้แบตเตอรี่ที่แอมป์มันมากขึ้น ขนาดของแบตก็ใหญ่ขึ้นทำให้ปริมาตรของลำโพงมันสูญเสียไป ข้อ 4 นะครับเพื่อลดน้ำหนักของตู้ลำโพงนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้แบตขนาดใหญ่น้ำหนักก็จะตามมา แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็น step up น้ำหนักมันก็จะเบาลง และแน่นอนข้อ 5 ข้อสุดท้ายนะครับ เพื่อประหยัดเงิน เพราะว่าค่าแบตเตอรี่มันแพงกว่า step up แน่นอนนะครับ ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นหรือว่ามีเหตุผลดีๆ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ เกี่ยวกับการใช้ step up ส่วนใครต้องการ step up ดีๆ มีคุณภาพ กดสั่งซื้อได้ที่ตะกร้านี้เลยนะครับ